ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในบทเรียนเรื่องเซตค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ หัวข้อแรกคือสมาชิกของเซต หัวข้อที่สองคือการเท่ากันของเซต สำหรับสมาชิกของเซตนะคะ คืออะไร ก็คือสิ่งที่อยู่ในเซตนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนสัญลักษณ์ในการเขียนเซตนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกเราจะใช้สัญลักษณ์นี้แทนหมายความว่าเป็นสมาชิก และถ้าไม่เป็นสมาชิกเราจะใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ แทนว่าไม่เป็นสมาชิก ส่วนจำนวนสมาชิกเราจะใช้สัญลักษณ์คือ n วงเล็บ ตามด้วยชื่อของเซตนะคะ ตัวอย่างเช่น n ของ A หมายความว่าจำนวนสมาชิกของเซต A n ของ C จำนวนสมาชิกของเซต C ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เซตของ A มีจำนวนสมาชิกเท่ากับเท่าไหร่คะ มีสมชาย สมหญิง สมศรี สมบัติ มีอยู่สี่นะคะ เซตของ B จะได้ n ของ B เท่ากับสอง มีสมหญิงและสมศรี เซตของ C n ของ C เท่ากับสามนะคะ สมชาย สมศักดิ์ สมปอง ต่อมาเซตของ D จำนวนสมาชิกของเซต D มีเท่าไหร่คะ n ของ D จะเท่ากับดูดีๆนะคะ อันนี้คือ กลุ่มสมาชิกกลุ่มที่หนึ่ง สมาชิกกลุ่มที่สอง สมาชิกกลุ่มที่สาม ดังนั้นเราจะได้จำนวนสมาชิกของเซต D คือสามนะคะ n ของ D เท่ากับสาม อ่า มาดูตัวอย่างกันค่ะ เขากำหนดเซต A เซต B เซต C มาให้ และจงหาจำนวนสมาชิกที่กำหนดให้นะคะ N ของ A จำนวนสมาชิกของ A เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เขาให้มาคือมี หนึ่ง หนึ่ง คั่นด้วยลูกน้ำ เป็นอันว่าจบสมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะ ตามด้วยสมาชิกตัวที่สองคือ สอง คั่นด้วยลูกน้ำ สาม คั่นด้วยลูกน้ำ สี่ นะคะ แสดงว่าเราจะได้จำนวนสมาชิกก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่ทั้งหมด เอ็น เอ เท่ากับ สี่ ต่อมา N ของ B N ของ B เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีลูกน้ำคั่นระหว่างสมาชิกนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ N ของ B เท่ากับ หนึ่ง นะคะ และ N ของ C จำนวนสมาชิกของ C จะเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ เอ็น ซี เท่ากับ สาม หัวข้อต่อมานะคะคะคือการเท่ากันของเซต การเท่ากันของเซตมีอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบเซตที่เท่ากัน แบบที่สองคือแบบเซตที่เทียบเท่ากันค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ เซตที่เท่ากัน เซตที่เท่ากันคืออะไร คือเซตที่สมาชิกเหมือนกันทุกตัวเลยนะคะ โดยเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เท่ากับนะคะ ตัวอย่างเช่น เซตของ A มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม เซตของ B มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นเราจะได้ว่าเซตของ A เท่ากับเซตของ B นะคะ จะเห็นว่าสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเลยคือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ต่อมาแบบที่สอง เซตที่เทียบเท่ากัน เซตที่เทียบเท่ากันคืออะไร คือเซตที่จำนวนสมาชิกเท่ากันค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์คือ สัญลักษณ์อันนี้นะคะ หมายความว่าเป็นเซตที่เทียบเท่ากัน ตัวอย่างเช่น เซตของ A มีสมาชิกคือ x y z เซตของ B สมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จะเห็นว่า n ของ A เท่ากับ สาม และ n ของเซต B เท่ากับ สาม เราจะเห็นว่าจำนวนสมาชิกของทั้งสองเซตเท่ากันคือ สาม ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเซตของ A เทียบเท่ากับ เทียบเท่ากันกับเซตของ B นะคะ